สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะ รวมทั้งสวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกลันตันประเทศมาเลเซียที่น่ารักเช่นกันนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งวันนี้น่ารักไหมคะ ฮะ น่ารักไหมคะ น่ารักวันนี้เป็นหน้าที่ของห้อง สองเมื่อวานห้องหนึ่งวันนี้ห้องสองใครจะน่ารักกว่ากัน ดีไหมดีไหมแข่งกันดีไหมว่าใครจะน่ารักกว่ากัน ดีไหมคะน้อง ดี แล้วก็ ตอนนี้ใครจะน่ารักกว่ากันเดี๋ยวมาดูกันยืนขึ้นแล้วไปพบกับเพลงประจำรายการของเราก่อน นั่นก็คือเพลง มาเรียนภาษาไทยกันเถอะ
เพลง มาเรียนภาษาไทยกันเถอะ
โยกแรงๆเลย อ้าวโยกเลย ใครรู้ตัวว่าอ้วนโยกแรงๆหน่อยจะได้ผอม เมื่ออยู่วัยเรียนจงภาคเพียรเขียนอ่านหนังสือขอเสียงดังๆครับ ผมไม่เห็นดังเลยรีบมาโรงเรียน เอ้าชีวิตไม่วุ่นวายเรียนไว้ภาษาไทยดีเอ่ยจ้า เมื่ออยู่วัยเรียนจงภาคเพียรเขียนอ่านศึกษา จะได้มีปริญญารู้วิชาภายหน้าสบาย รีบมาโรงเรียนอ่านเขียนเสียก่อนจะสายชีวิต ไม่วุ่นวายเรียนไว้ภาษาไทยดีเอ่ย อ่ะ ปรบมือให้คนเก่ง1 2 1 2 3อ้าว1 2 3 4 5 1 2อะไรจะเนี่ยคั่วข้าวโพดเหรอปัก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 เอาไหม1 2 3 4 5อีกครั้ง ดังๆ1อ้าวละค่ะวันนี้เด็กๆของครูมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้เราต้องตั้งใจเรียนกิจกรรมของครูวันนี้ยังอยู่ที่บท อาขยานชื่อว่าอะไรคะ เด็กน้อยเด็กๆจำได้หรือยัง จำบทจำเนื้อเรื่องเขาได้ยังคะ ได้แล้วนะคะปลายทางก็คงจะได้แล้วเช่นกันนะคะโดยเฉพาะวัดสวนส้มบอกว่าเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นเลยไม่เคยทิ้งครูมิ้งไปไหนเลยพยายามที่จะท่องให้ได้เพื่อวันนี้จะมาชึงชึงโป้งโป้งชึงนะคะแล้วก็ลูกศิษย์ของคุณครูสุเมธเรืองยศนะคะคุณครูสุเมธเรืองยศนะคะบอกว่าเด็กๆนั้นพอเห็นวิชาครูมิ้งแล้วตั้งใจเรียนแต่เด็กๆบอกว่าคุณครูครับทำไมคุณครูเด็กๆในห้องคุณครูสุเมธนะคะบอกคุณครูสุเมธว่า <laughs> คุณครูสุเมธว่าทำไมคุณครูคนนี้ไม่บอกว่าสวยด้วยสิโป้งนิดนึง <laughs> นะคะบอกว่าทำไมคุณครูคนนี้ พูดเร็วจังเลยนะคะคุณครูสุเมธส่งเมลส่งอีเมลมาให้ครูมิ้งนะคะบอกว่าแจ้งว่าเด็กๆบอกว่าครูมิ้งพูดเร็วนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ตอบกลับไปว่ารับทราบแล้วค่ะแล้วขอบใจเด็กๆนะคะแล้ววันนี้จะพยายามพูดให้ช้าลงนักเรียนในห้องนี้พยายามเตือนคุณครูด้วยนะคะถ้าคุณครูพูดเร็วเมื่อไหร่ยกมือได้เลยคุณครูมิ้งครับคุณครูพูดเร็วอีกแล้วไม่ใช่พูดเร็วนะพูดเร็วหมายถึงอ๋อนักเรียนทำเสร็จหรือยังคะนักเรียนขอฟังครูมิ้งหน่อยนะคะวันนี้ครูมิ้งจะสอน แบบนี้เรียกว่าพูดเร็วคุณครูมิ้งจะได้พูดให้ช้าลงนะคะขอบใจเด็กๆมากที่ช่วยกัน ดูแลคุณครูแสดงว่าตั้งใจเรียนนะคะอ้าวละค่ะตอนนี้ พร้อมหรือยังคะกับเรื่องราวกิจกรรมประจำวันของเราพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยค่ะกับกิจกรรมประจำวันของเราคือ